สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เห็นพวกผลไม้ของคุณแม่นี่ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะมาทำเครปผลไม้รวมนะคุณผู้ชม อันนี้ลูกหม่อนที่คุณแม่เก็บมา แบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ อะไรก็ได้ โยฮันเนตเปียพวกนี้ ของที่คุณมีนะคุณผู้ชมค่ะ เอามาใส่ได้เลยค่ะที่เมืองไทยนะคะ เอาคุณแม่เก็บนี้ก่อน สบายดีทุกคนนะคะ วันนี้คุณแม่ก็ บ่ายนี้คุณแม่มีแขกมาค่ะ คุณแม่ก็ต้องรีบทำแล้วคุณแม่ก็ทำ Kuchen ไว้ด้วยทำเค้กไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยคุณผู้ชมค่ะ ก็จะมีไข่หนึ่งฟองนะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ อันนี้คุณแม่จะนั่นไปแล้วนะ ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ มีไข่แดงคุณผู้ชม นะคะ แล้วก็ มีนมค่ะคุณผู้ชม นมนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็ตีอะค่ะ ตีให้เข้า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 กันนะคุณผู้ชม ตีนมกับไข่ให้เข้ากัน นะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมสบายดีทุกท่านนะคะ นี่รักคุณผู้ชมนะเนี่ย คุณแม่ก็ทำอันนี้เดี๋ยวทำเลี้ยงพวกเพื่อนที่จะมาตอนบ่ายที่เยอรมันเขาจะทานพวกกาแฟ ดื่มกาแฟแล้วก็เค้กกันนะคะ คุณแม่ก็เลยทำผลไม้ เครปผลไม้รวม แล้วก็ ทานกับไอศครีมนะคะ เนี่ยพอมันละลายเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ เสร็จแล้วนี่คุณแม่ตีเข้าแล้วใช่ไหมคะ แม่ก็จะ เนี่ยค่ะ ใส่แป้ง แป้งอันนี้คุณแม่ คุณแม่ไอ้นี่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ คุณแม่ร่อนแล้วนะคะ แป้งสาลีนะคะ แต่คุณแม่ใช้เอ่อ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แต่คุณแม่ใช้แป้งเขาเรียกอะไรนะ แป้งธัญพืชคุณผู้ชม แหมฝ่าจะนึกได้ภาษาไทยนี่นะ เนี่ยคุณผู้ชมก็เอาเข้าเอาให้เข้ากันนะคะ แล้วก็คุณแม่เปิดไฟไว้หน่อยละกัน เพราะเมื่อกี้คุณแม่ทอดไปแล้วนะ ก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็ คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเห็นโอเค ก็ใส่ วานิลาลงไปนิดหน่อยคุณผู้ชมจะได้มีหอมกลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็เนี่ย คุณผู้ชมก็ตีตีอะค่ะ ตีให้เท่ากันคุณแม่เปิดไฟไว้ได้เดี๋ยวก็จะร้อนนะคุณผู้ชมค่ะ โอเคเปิดไฟ วันนี้อากาศดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ แดดดีมากเลยเมื่อ เมื่อที่บอกเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านอาทิตย์ที่เนี่ยโห แย่มากเนี่ยคุณผู้ชมก็ เห็นไหมคะคุณผู้ชมก็ต้องผสมให้เขาไอ้นี่กันนะคุณผู้ชมค่ะ ให้เขาเข้ากันเลยคุณผู้ชม นี่นะคะ พอเสร็จแล้ว เปิดไฟไว้เดี๋ยวไฟร้อนไปคุณผู้ชมค่ะ ต้องให้แป้งกับนี่ให้เข้ากันนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ เนี่ยค่ะ อันนี้คุณแม่ทำรวดเร็วหน่อยนะ ผสม ผสมให้เข้ากันเลย นี่เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็เอามากรองอะค่ะ ใส่กระชอนกรอง เพื่อไม่ให้แป้งเขา เผื่อแป้งเขาเป็นลูกๆอะคุณผู้ชมคะ นะคะ อืม เห็นไหมคะ กรองอะแป้งก็จะเป็นลูกๆอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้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 ยังอันนี้คุณแม่ยังยังเขาเรียกอะไรนะ คนคือใช้ความเร็วหน่อยอะค่ะ ก็เลยยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ปกติเขาจะเป็นน้อยเป็นลูกน้อยนะ คือเราผสมให้เข้ากันให้แน่นอนอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชม กรองเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ คุณผู้ชมก็ คุณผู้ชมก็เอา แรปมาปิดเอาไว้นะคะ แล้วก็คุณผู้ชมต้องทิ้งเอาไว้ อืม อ่า ปิดช้า นี่นะคะ คุณผู้ชมก็ทิ้งเอาไว้ อันเนี้ยปิดให้เรียบร้อย แล้วคุณผู้ชมก็ทิ้งเอาไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก่อนที่จะมาทำมัน แต่คุณผู้ชมไม่ต้องกลัว ต้องรู้นิสัยคุณแม่เนาะ คุณแม่ก็ได้เตรียมไว้แล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้คุณแม่ก็ทำ ทำไว้ ทำไว้แล้วคุณผู้ชมค่ะ โอเค เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเริ่มต้นโดยการ ใส่นี่นะคะ คุณแม่ใช้น้ำมันมะพร้าวคุณผู้ชม คุณผู้ชมใช้เนยใช้ อะไรนั่นก็ได้ค่ะ ตามใจคุณผู้ชมนะคะ คือไม่ต้องเยอะค่ะ ให้เขาร่อนๆแค่นั้นเอง ค่ะ กระทะนี้ร้อนแล้วค่ะ คุณแม่เปิดเอาไว้ แล้วก็คุณแม่ก็ทำไว้ล่วงหน้าไปแล้ว คือกระทะนี่อันแรกนี่จะต้อง จะต้องให้เขาร่อนนะคะ ก็คือต้องลงแป้งอันแรก เดี๋ยวคุณแม่ลองดูซิ ก่อนที่จะใส่ลงไปใช่ไหมคุณผู้ชม กระทะร้อน กระทะร้อนแบบไม่ต้องร้อนจัดนะคุณผู้ชม เราทดลองเทสว่า กระทะร้อนหรือยังนะคะ เห็นไหมคะ กระทะร้อนแล้วเห็นไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นด้วยด้วยด้วยปากคะด้วยตาป่ะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เครปเนี่ยลงไปนะคะ แล้วก็ ยกกระทะ เพื่อให้เขาทั่วๆกันนะคุณผู้ชม ร่อนเขาให้ทั่วๆ อืม แหมทำให้คุณแม่หน้าแตกวันนี้ไม่ทั่วนะ เมื่อกี้ทำแหนเป๊ะเอาหยอดลงไปก็ได้ คุณผู้ชม เวลาทำทำไม่น่าชอบให้หน้าแตก เวลาทำไม่มีอะไรทำแม้ดีใช่ค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็เอาไว้อย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมสบายดีเนาะ คุณแม่ก็ห่วงทุกๆคนนะคะ รู้สึกจะมีอยากจะเอ่ยชื่อเหมือนกันนะที่จำได้อยู่สอง มาเลยอ่ะ ขอให้คุณคนนั้นเขาหายสบายดี ขอให้กลับมาอีกแล้วค่ะ คุณแม่ก็สาธุสาธุกับเขาอยู่เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ขึ้นแล้วคุณผู้ชม นี่นะคะ ใช้กระทะทำก็ได้ไม่ต้องเอ่อ ไม่ต้องเอ่ออะไรนะคะ ดูนะคะ เนี่ยแค่นี้เองอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม นะคะ คุณแม่แค่ดูให้ดูเฉยๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะกลับ แม้ที่เมื่อกี้ คุณผู้ชม เมื่อกี้นี่สวยงามตอนทำ ทำเองกลับนี่เก่งเลยคุณผู้ชม นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ค่อยสวยนะเนี่ย ตัวแรกก็ไม่ค่อยสวยนะคุณผู้ชม จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจกลัวไปนะคะ ทำเองกินเอง จะไปทำขายก็ได้นะคะ สูตรเนี้ย ผลไม้เมืองไทยมีอะไรก็ใส่ไปเถอะค่ะคุณผู้ชม มะม่วง อันนี้ทานกับไอศครีมนะคะ คุณแม่จะโชว์ แม่เอามานี่ค่ะ ไอศครีมมะม่วง แต่ไอศครีมมะม่วงอันนี้คนละสูตรกับที่คุณแม่ทำเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ อันนี้อีกสูตรหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ เอาไว้คุณแม่จะทำให้ดู ถ้าคุณผู้ชมขอมาอยากดูนะคะ อันนี้เป็นแบบ เหมือนกันเลยค่ะ ทานแล้วไม่อ้วนรับประกันค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วก็เอาขึ้นได้แล้วค่ะเนี่ย สมมุติว่า เราอยากจะพับใช่ไหมคะ พับเขาให้เป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ย คุณผู้ชมก็เอาขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็ เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ อืม เอาต้องอย่างนี้แหมเวลานั้นก็ตื่นเต้น เนี่ยค่ะคุณผู้ชม อืมเห็นไหมคะ <laughs> คุณผู้ชมเอาทอดให้ดูอีกอันหนึ่งก็ได้นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอดทนใจเย็นๆดูของอร่อยก็ต้องใจเย็นๆนะคุณผู้ชม อืมแค่ไม่สิบนาทีอะไรนี่ไม่เสียเวลาคุณผู้ชมมากมายหรอกค่ะกับการที่ได้เห็นของอร่อยอร่อยและได้เอาไปทำอร่อยอร่อยสุขภาพด้วยนะคะ นี่ค่ะคือก็ต้องคนคนแป้ง แป้งใช่ไหมคะ แล้วก็เทลงไป แล้วก็ยกกระทะขึ้นมา หมุนนะคะถ้าสมมติว่าแป้งมันน้อยอย่างเงี้ย คุณผู้ชมก็ราดไปได้อย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไฟเขาจะแรงหน่อยแล้วก็หรี่ไฟลง นี่นะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวคุณแม่ให้ดูนะที่คุณแม่ทำไว้แล้วเพื่อความรวดเร็ว นี่ค่ะคุณผู้ชม คุณแม่ทำเสร็จแล้วเห็นไหมคะนี่นี่ทำไว้แล้ว นี่ พอมีผลไม้อะไรคุณผู้ชมก็ใส่ลงไปเห็นไหมแบล็คเบอร์รี่เรดเบอร์รี่กีวีลูกท้อ แล้วก็ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ลูกหม่อน ที่คุณแม่เก็บข้างบ้านคุณแม่มาเมื่อเช้านี่เองสดๆเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยค่ะก่อนที่จะมาทำเนี่ยค่ะเนี่ยก็ใส่ลงไปแล้วก็เสิร์ฟกับไอศครีมนะคะหรือก็โรยด้วยน้ำผึ้งราดด้วยน้ำผึ้งนะคุณผู้ชมค่ะโอเคค่ะแล้วก็มีโยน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 ตรงนี้สวยๆงามๆนะคุณผู้ชมแล้วก็อยากให้สวยอย่างเงี้ยค่ะนี่เห็นไหมคะ นี่ สวยไหมคะโอเคนะคะอันนี้ก็ เท่านี้นะคะ คุณแม่ก็ต้องขอลาไป เออเดี๋ยวเอาอีกชิ้นหนึ่ง นี่นะคะคุณผู้ชม วันนี้คุณแม่ก็ต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยว <laughs> คุณแม่รีบ เลยไม่ค่อยสวยงาม โอเคค่ะคุณผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมว่าทำยังไงนะคะนี่คุณแม่ก็ขอลาไปเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะโชคดีมีชัยบุญรักษานะคะ ทานให้อร่อยเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอาหารตาค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอาหารตาคุณผู้ชมนะคะบ๊ายบายค่ะ